ยังไงก็ต้องเคลือบรถที่เราซื้อมารถที่เราใช้แต่ละวันเนี่ยมันมองเห็นชัดมากๆ ไม่ว่าเราจะขับเดินทางหรือว่าแม้กระทั่งจอดไว้ที่บ้านตัวเราเองก็จะเห็นผิวรถว่าเงางามสะอาดสะอ้านมากน้อยแค่ไหนนะคะดังนั้นการเคลือบจำเป็นมากๆ ขัดเตรียมผิวเนี่ยเราใช้ทีมช่างมืออาชีพยังไงก็ต้องใช้ทีมช่างมืออาชีพเท่านั้น แต่งบประมาณที่แตกต่างกันงบมากงบน้อยมันขึ้นอยู่กับน้ำยาที่เราเลือกใช้ค่ะ น้ำยาที่สามารถทำให้รถสะอาดได้นานเปื้อนได้ยาก ดูแลพวกคราบน้ำได้ดีเนี่ยมันมักจะมีราคาสูง เพราะว่าราคามาพร้อมกับคุณภาพแน่นอน อิงบอกเลยว่าถ้าเราอยากจะจำกัดงบ เราก็ต้องมีจุดที่เราต้องเอามาคิด เอามาชั่ง เราได้อย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งมันโอเคไหม อิงไม่ได้บอกว่าการเคลือบแก้วไม่ดี การเคลือบเซรามิกไม่ดี การเคลือบกราฟีนดีที่สุดไม่ใช่นะคะ แต่บอกเลยว่าแต่ละอย่างมันต่างกันแน่นอน เคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก เคลือบกราฟีน เคลือบกราฟีนกับช่างมืออาชีพ เคลือบกราฟีนกับช่างที่เพิ่งขัดวันแรก โดยที่ไม่ได้เรียนรู้หรือไม่ได้รู้จักกับแลกเกอร์ของแต่ละแบรนด์อย่างดี อันนั้นส่งผลต่องบแน่นอนนะคะ ดังนั้นในการตัดสินใจเนี่ยเรื่องงบประมาณก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่สำคัญส่งผลต่อคุณภาพของการเคลือบค่ะ